กกพร้าวเฮาเนาะนี่เนาะ แล้วก็ฮั้วเฮาเนาะนี่เนาะ ฮั้วเฮาอยู่ข้างหลังสุด
หัวเฮานี่ หัวเฮา อันนั้นติดกับห้อง
ติดกับห้องฟากนั่น
ไปเลาะเบิ่งในห้องเลาะขึ้นเลย ตะกี้มีฮั้วได้ ฮั้วแม่เฒ่ามีได้
บ่
เออ มันเพเบิดเลย น้ำมาจับก็บ่เห็น
มาทางห้องอันนี้
มันเข้าไปอยู่ใน บ่มีไผอยู่
ฮั้วเฮาอันนี้
นี่อยู่มันนอนเขา
อันนี้ก็ห้อง
ลักก็บ่มี ลักฮั้วแม่เฒ่าเบิดเลย ตะกี้แม่เฒ่าเฮ็ดโครงห้อง อันนี้เฮ็ดคือเขานี่แหละ เห็นบ่ มันเพ
มันเจือนเนาะ
เออ มันเจือน
เดี๋ยวเฮาสิ
เบิดห้องนี่
สิเอาไปตามฮั้วแหละแม่เฒ่า แม่เฒ่าเว้าไปนำ
มันบ่แม่นของไผ ห้องมันเป็นของหลวง เฮ็ดฮั้วก็เฮ็ดเอาแคมห้องให้มัน
กกบักพร้าวเฮา ข้างหลังนี่ฮั้วเฮา ฟากนี่ก็ฮั้วเฮาเด้เนาะแม่เฒ่าเนาะ ฮั้วเฮา นี่ ฮั้วเฮา
ตัวนั้นฮั้วเขา
ตัวใดฮั้วเขา ตัวนี้เด้ฮั้วเขาบ่
อันนี้ก็คือแม่นฮั้วเขาอันนี้
คือสิแม่นฮั้วเขา
มันน้ำอยู่
แม่เฒ่าบ่จื่อ
อันนี้แม่นจะฮั้วแม่เฒ่าอีกได้
อันนี้ฮั้วแม่เฒ่าอีก
ฮั้วแม่เฒ่าอีก
เออ
เออ ฮั้วบ่สำคัญ มัน
ก็เว้าให้ฮู้แหล้วเนาะแม่เฒ่าเนาะ กกมะม่วงนี่ก็กกเฮา
กกงิ้ว
กกงิ้ว มาแก่ก่อน
อันนั้นน่ะฮั้วเขา
ตัวนี้ฮั้วเขา ฮอดสุด ฮอดสุดตัวนี้แหละ
อันนี้ฮั้วเฮา
แม่น นี่ฮั้วเฮาตัวนี้ ยับมา ยับมานี่ อันนี้ฮั้วเขาอันนี้
เขานี่กกงิ้วเฮานี่ กกงิ้ว
กกงิ้วเฮานี่
นี่แม่เฒ่าปลูกนี่
ฮั้วเขา
หมดเด้บัดนี้ บ่อนสงสัยอันนั้นบ่มีปัญหา ปัญหาแต่ตัวนี้
คุณใช่ เห็นแม่เฒ่าเลี้ยงกำลังฝัง
แม่เฒ่าหันอยากให้เจ้าเฮ็ด ก่อขึ้นเอาตารางมาใส่ แม่เฒ่าก็สิอัดตัวนี้ บ่ให้งัวเข้า อันนี้มันบ่ไหว มันเป็นงัวเข้า โอ้ ก็ถือ
สิเฮ็ดอยู่แม่เฒ่าเอ้ย เฮ็ดฮั้วเมี้ยน
บ่เบิดหลายปานใดนะ อันเจ้าจะก่อกำแพงขึ้นหลาย เอาซั่นนี่
โอเค โอเค ก็สิเฮ็ดแหละ
เออ แล้วเอาตะนางใส่บาดนี้
แม่น แม่น
ตะนางสิเบิดจักก่อมาหั่น
แต่นี่
เอา
หินเอาหินใส่
นี่แหวกขามานี่
มันอยู่
แดน
มันจะแม่นแม่เฒ่าเห็นบ่
แดน
งามนะ สุก บ่แม่นแดนนะ สุก แม่เฒ่าเว้าอยู่ ถ้าแม่เฒ่าขายฮอดหั้นซื่อ
นี่หนอง เลี้ยงปลาสิอยู่บ่เนาะ ฝังแดน
เจ้าบ่ได้กินแล้วผักกะเดาเนาะ
แม่เฒ่าจะกินก็มาเอากินโลดแหละแม่เฒ่า
กินนั่นแหละ แต่ว่าอัน นี่ข้าวที่
ข้าวพริกบ่ได้บักให้มันต่ำ ปลาให้มันสูง
ใช่แล้ว แดนอยู่